เรามีแบบประกันชีวิตที่น่าสนใจจากทิพยประกันชีวิตมาฝากกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะวางแผนล่วงหน้าเพื่อรองรับวัยเกษียณครับ
ครับ
ทิพยประกันชีวิตให้คุณวางแผนทางการเงินเพื่อใช้ยามเกษียณได้ง่ายๆด้วยประกันชีวิตบำนาญ แปดสิบห้าทับหนึ่ง และ แปดสิบห้าทับหกสิบ ซึ่งเป็นประกันชีวิตบำนาญที่เลือกรับเงินบำนาญเป็นรายเดือนหรือรับรายปีก็ได้ สามารถเลือกจ่ายเบี้ยเป็นรายเดือนหรือรายปีจนอายุครบ ห้าสิบเก้า หรือจะเลือกจ่ายครั้งเดียวจบ และใช้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สามแสน บาท สมัครหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศและทิปไลฟ์คอนแทคเซ็นเตอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า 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 ประกันชีวิตบำนาญ แปดสิบห้าทับหนึ่ง และ แปดสิบห้าทับหกสิบ เพื่อความสุขทุกช่วงเวลา ผู้ซื้อควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง